สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย วันนี้เราก็มาทำ ข้าวผัดกินกันจ้า อันนี้ผัดหอมกระเทียม แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็เห็ดเด้อจ้า ผัดให้หอมเลย เมื่อผัดทุกอย่างหอมแล้วพี่น้อง ใส่ไข่ลงไป วันนี้เรามีข้าวผัดข้าวผัด กินคนเดียว ลูกชายไม่อยู่ ลูกชายกลับไปแล้ว แล้วเราก็มาใส่ข้าวกันเลยจ้า ใส่ข้าวไปผัดก่อนเลย ข้าวหุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานเด้อ ข้าวผัดใช้ข้าว เย็น จะ จะไม่แฉะ เด้อพี่น้อง ข้าวเย็น เรามาอุ่นอีกรอบหนึ่งให้ร้อนแล้วเราก็ผัด ข้าวก็จะไม่แฉะจ้า แล้วเราก็จะใส่ทูน่าลงไป วันนี้เราผัดข้าวผัด ทูน่าจ้า ข้าวผัดทูน่า ชอบกินปลาค่ะ เราก็ผัดมาได้ครึ่งทางแล้วพี่น้อง เราใส่ มะเขือเทศลงไป ให้มีสีสันด้วยจ้า โรยผักลงไปนิดหน่อยเด้อพี่น้อง ให้สีสันเลย ชอบกินผัก ก็ต้องใส่ผักลงไปนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยซีอิ๊วค่ะ ใส่ซีอิ๊วจ้าพี่น้อง ผงไก่ด้วยจ้ารสดี ใส่รสดีจะอร่อยเด้อจ้า ข้าวผัดจะขาดรสดีไม่ได้
Wow, enough for two days. <laughs>
เนาะ เสร็จแล้วตบท้ายด้วย หอมเลยค่ะพี่น้อง หน้าตาข้าวผัดทูน่าก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อร่อยเด้อจ้า มาค่ะ มากินนำกันจ้า ทูน่าทูน่าเด้อจ้านี่ซอนทูน่าเด้อจ้า ห่อนๆเลยจ้าพี่น้องปิดไฟก่อนเด้อ เรียบร้อย